สวัสดีครับผมวันนี้มาพบเจอกันกับ ช่องภูผาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้แอดก็มีแนวทางมาฝากมาต้อนนะครับ เป็นเลขประมูลนะครับ บนล่างนะครับผม ว่าสิถูกอกถูกใจคุณพ่อคุณแม่บ่เนาะครับ เลขประมูลเพิ่นนะครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับแม่ ไปชมแนวทางตัวเลขนำกันเลยครับผม
จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะพ่อ FC ทวงถามหลายค่ะพ่อมื้อนี้ FC ว่าห่วย
ถามมาไหนเนาะ
อันแอดชบาได้สองมือแล้วเด้ว่าซั่นอีพ่อคือว่าสิอันตามเลขประมูลของผู้กองมาให้ว่าซั่น
อืม
ค่ะพ่อ
โอ้ได้มาแล้วได้มาเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ยได้มามื้อเช้าแล้วบอกใหม่ๆเลย
เออ
ค่ะ ค่ะพ่อฝนตกบ่พ่ออยู่คุณพ่อ
ตัวฟังไอ้เนี่ยช่วงไอ้3 โมงมันมาหยุดเอาวัน4-5 โมงเนี่ย
อ๋อค่ะพ่ออยู่ทางนี้กำลังตกลิ้นค่ะพ่อ
อืม
พอดีละให้ตกแน่จังสิได้อากาศเย็นเนาะพ่อเนาะ
ตกแม่กับพ่อได้เออเพราะอากาศได้เย็นได้นอนแซ่บนอนน้อยต่อไป
<laughs> ว่าช่วงนั้นล่ะพ่อเนาะเพราะว่าอากาศร้อนแห้งนะคะ FC รับชมอยู่พื้นที่ใดนะคะฝนตกบ่นะคะ เป็นจังไดก็รายงานมาเลยเด้อค่ะ อยู่พื้นที่ใดตกแน่นะคะ อยู่นี่ตกลิ้นค่ะ อากาศก็ ไข้แน่กลัวว่าตกลิ้นอยู่นะคะ เอาพ่อเพิ่นให้มาเป็นชุดใดเนาะพ่อ
เพิ่นให้มางวดนี้คือว่าเป็นบนล่างเพิ่นวิ่งให้ตัวเดียวจับให้สองคู่
อ๋อคือเพิ่นฟันไป มาเป็นบนล่างเลยแม่นบ่รอบนี้บ่ได้มาล่างอย่างเดียวแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นเพราะว่าเพิ่นไอ้วิ่งเพิ่นวิ่งล่างวิ่งบนเด้วิ่งเลขตัวเดียว
อ๋อเพิ่นวิ่งเลขตัวเดียวเนาะ
บ่มีครับ แต่ว่าบ่ฟ้าวเอาเพิ่นได้อย่างเดียวละงวด
ก็คือเว้าง่ายๆคือซื้อแล้วได้เลย
แม่นแม่นแม่น
ค่ะพ่อ เพิ่นให้มาเลขวิ่งตัวเดียวแล้วก็จับคู่แค่นั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่นจับคู่ไปแค่สองคู่
โอ้ ก็ถือว่า น่าติดตามอยู่เด้เนาะพ่อเนาะเพราะว่าเลขมันแค่สองคู่
อืม คันว่าวิ่งตัวเดียวคันว่าล่างก็คือล่างบนก็คือบนเงินเพิ่นก็จังไดอยู่อะเพิ่นก็วันเล่นวิ่งเป็นล้านเนาะ
โอ
ถ้ามัน้ วิ่งล่างไปออกบนจังซี่ก็เสีย เงินล้านอีก
เพิ่นก็
เพิ่นเลยวิ่งเอาสองอย่างเอาอย่างละ500,000
วิ่งตัวละ500,000
แม่น
อ่า
สองตัวคือสิตัวละ5,000นั่นตัวไปกลับตัว 20,000
ค่ะ
โอ้เพิ่นเล่นมันจะรวยว่ะ
เพิ่นเล่นจนได้จนมีแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็ หมู่ที่เพิ่นมีเพิ่นบ่ได้เอาเงินเดือนอิหยังเพิ่นดอก ก็ได้มีย้อนอันนี้แหละ
ของผู้กองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ของ
อ้าวพร้อมหรือยังวะเนี่ย
แล้วลูกเขียนอัน ชื่อเพิ่นไว้อยู่พ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพ่อเด้อ เป็นบนล่างเนาะพ่อประมูลบนล่างเนาะเพราะว่า
แม่น
เพิ่นเล่นไว้ค่ะแม่นถือมานี่บ่ว่าถือบนหรือถือล่างเพิ่นได้โตละ500,000เนาะ
แม่น
แต่ว่าเลขวิ่งตัวนี้มาคือบอกง่ายๆเพิ่นเล่นหนักเลขวิ่งแม่นบ่พ่อ
แม่นอยู่
ค่ะ FC ฟังเอาเด้ออีพ่อว่าผู้กองนี่จัดไว้ค่ะแม่นว่าเลขวิ่งตัวนี้ออกมาล่างเพิ่นก็สิได้900,000ถ้าตัวนี้มาทั้งบนทั้งล่างเพิ่นสิได้ล้านหนึ่งนะคะ บางคนสิว่าโอ้เพิ่นคือเล่นหลายแท้เพิ่นคือมีเงินซื้อนะคะ เพิ่นซื้อมาโดนแล้วจนเพิ่นมีทุนนะคะ เพิ่นมีทุนหลายแล้วนะคะสำหรับเฮาผู้ทุนหน่อยก็ วิ่งตัวละ100 200ก็วิ่งไปตัวเนาะพ่อ
ตอนตัวกันเพิ่นก็เนื้อมันย้ำมันคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
ค่ะ
เออ
เพิ่นมีทุนแล้วนะคะ เพิ่นก็ลงทุนได้หลายสำหรับเฮาทุนหน่อยก็เล่นไปตัวละ100ตัวละ500ตัวละพันก็เล่นไปค่ะ หรือว่า
ฮอดพันฮอดพันก็หนาวแล้วเอาน่ะ
ค่ะ ผู้บ่มีทุนเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะพ่อเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อจัดเลขวิ่งมาค่ะพ่อ
เอาเลขวิ่งเลยเนาะ9ตัวเดียว
ฟันเก้าตัวเดียว
แม่น
ห่วยเก้ามันสิบ่หนีไปไสอีหลีบ่ฮึพ่อฮึ
เอาจากเจ้าโลดเพิ่นก็มั่นใจครับของเพิ่นเพิ่นก็ทัดจังซั่นเลย
ค่ะ มันคือสิออกแต่เก้าแท้ฮึเนาะพ่อเนาะเป็นจังไดกับเก้านี่
เอาจับคู่บัดนี้
ค่ะพ่อ
19
แน่มันมีสิซื้อได้เลขตัวนี้
จักแล้วเพิ่นก็ซื้อของเพิ่นเนี่ยเพิ่นซื้อด้วยจังจะโดดแล้วเจ้าเพิ่นเนาะ
แต่ว่า บ้านชาวบ้านนี่บ่มีขายเด้อค่ะ19เพิ่นบ่ขายเพิ่นบ่รับคือจังชาวบ้านได้บอก FC ไป แต่ว่าเลขเพิ่น มา19เนาะพ่อเนาะตรงกับเลขที่เพิ่นกันเพิ่นอ่าน น่าคิดเด้อค่ะ FC แต่ว่าหลายคนก็ว่า ถ้ามาเลขดังก็บ่ออกก็มีว่าซั่นพ่อแต่ว่าอย่าลืมว่าเลขดังนี่มันออกดูเด้อเนาะพ่อ
ดังก็ออกบ่ดังก็ออกคือเก่า
ค่ะ
เออดังก็บ่ออกบ่ดังก็บ่ออกคือเก่าหั่นแหละ
ค่ะพ่อ ค่ะพ่อ19แล้วค่ะพ่ออีกคู่หนึงค่ะ
แล้วก็49
49เนาะพ่อเนาะ
แม่นสองคู่นี่นะ
อันเรื่องสิกลับหรือบ่กลับนี่ก็แล้วแต่ FC สิพิจารณาเด้อค่ะเด้อ
แล้วนะเอา
พิจารณาเอา
แต่ว่าเพิ่นน่ะเพิ่นกลับแท้ละตัวละ5,000น่ะ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นกลับไว้นำอยู่แล้วพ่อเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะก็คือว่า เพิ่นเล่นไว้ทั้งบนล่างเลยค่ะรอบนี้ เลขวิ่งนี้นะคะถ้าออกมานี่ก็สิได้เงินล้านพุ่นละเพิ่นว่า เล่นหนักเพราะว่าบางคนว่าโอ้ ภาษีว่าอย่าคุยหลายเพิ่นบ่ได้คุยค่ะเพิ่นซื้ออีหลีนะคะซึ่ง FC ฉบาหลายๆท่านนะคะเพิ่นซื้ออีหลีค่ะ
เพิ่นซื้ออีหลี เพิ่นซื้ออีหลีแล้วก็เพิ่นก็เป็นญาติกันครับพ่อนี่แหละ
ค่ะ เพิ่นซื้ออีหลีเลยค่ะเพราะว่าขนาด FC ฉบาโทรมานี่ เพิ่นเอาไปวิ่ง นะคะแล้วก็ไปเล่นเลขรูดนะคะเพิ่นได้อ้วนละบ่หน่อยล้านเด้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นโทรมาหาโดยตรงฉบานี่ก็บอกง่ายเพิ่นถือเพิ่นก็มีซอให้ค่าปากกาค่าสมุดปากกาอยู่นี่คือเพิ่นเล่นเลข หลักแสนหลักล้านเพราะว่าเพิ่นมีทุนนะคะเพิ่นมีทุนซื้อเนาะเพราะเพิ่นถือประจำ นะคะบางคนนี่คอมเมนต์ว่าโอ๊ยอย่าขี้โม้ขี้คุยหลายสิมาถืออีหยังหลายปานนั้นนะคะอันนี้คือผู้เพิ่นมีทุนนะคะเว้าบ่ได้นะคะว่าเฮาบ่มีทุนเฮาก็บ่กล้าซื้อแล้วเนาะพ่อเนาะซื้อหลาย
บ่กล้าแล้วตัวละพันก็ยังว่าหนาวยังว่า
ค่ะขนาดอันลงทุนงวดละหมื่นละหยังสำหรับเฮานี่ก็ยังถือว่าหลายแล้วสำหรับเพิ่นผู้เพิ่นซื้อนะคะเพิ่นเล่นลงทุนงวดละบ่น้อยแสนน้อยล้านนะคะผู้เพิ่นซื้อเวลาเพิ่นถือมา FC ก็สิว่าโอ้เพิ่นคือถือหลายล้านแท้5ล้าน10ล้านก็เบิ่งเงินที่เพิ่นเล่นโลดค่ะนะคะเพิ่นลงทุนหลายเนาะพ่อเนาะ
คือเบิด เนี่ย
อ่ะพิจารณาเบิ่งผู้กองฟันเลขวิ่งมาเก้าตัวเดียวเพิ่นเน้นหนักบ่พ่อคู่สองคู่นี่
เพิ่นเน้น119
เน้นหนัก19แน่ว่าเน้นโตนบ้านฉบาเพิ่นบ่ขายให้ตัวนี้ อันเพิ่นบ่ขายให้ตั้งแต่วันที่9คุณพ่อเนี่ยตัวนี้
อืม
ไปซื้อเพิ่นว่าบ่ขาย1991บ่ขาย
อันนี้ก็เพิ่น ซื้อ
สิมาแต่ไสก็สร้างบ่ขาย
เพิ่นซื้อไว้นี่บ่ เพิ่นซื้อไว้นี่อยู่ทั้งไอ้ ลพบุรีเนี่ยมัน เพิ่นก็ซื้อได้เพิ่นซื้อวันที่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ก็บ่รู้
อ๋อเพิ่นซื้อได้อยู่เนาะ
เพิ่นต้องซื้อก่อน
เพิ่นซื้ออยู่ลพบุรีค่ะผู้กองเพิ่นอยู่ลพบุรี เพิ่นซื้อได้อยู่19แต่ว่าบ้านฉบานี่บ่ขาย เพิ่นบ่มาขายประมาณวันที่9ที่10นี่นะคะที่เพิ่นว่าบ่รับแล้วเด้อเลข19นะคะเนาะ
แต่ว่า
อ่ะ
ทั้งบ้านตอนนี้ก็อั้นแล้ว อั้นมาเมื่อวานนี่
ทางบ้านพ่อก็บ่ขายแล้วเนาะ19เนาะ
เริ่มบ่ขายแต่เมื่อวานนี้
ค่ะเอาสำหรับเฮาก็มาลุ้นกันบางคนก็ว่าเลขดังมันสิบ่ออกหรือสิออกจังใดเฮาก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ FC บ่มีผู้ใดรู้เพราะว่ากองสลากเพิ่นหมุนพุ่นอยู่กรุงเทพ นะคะเฮาบ่รู้ค่ะว่าสิออกตัวใดทุกอย่างที่เฮาเอามานำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางนะคะใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะมักกะจัดขัดกะให้ผ่านเด้อค่ะเด้อทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะทางช่องบ่ได้ ไปบังคับให้ผู้ใดได้ซื้อนะคะเนาะ ตัดสินใจเองนะคะ เพราะว่าเอามานำเสนอแค่นั้นนะคะเนาะ อ้าว พ่อกราบขอบบุญขอบคุณอีพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณผู้กองนำนะคะ ทางลพบุรีที่เพิ่นเอามาแบ่งปันเด้อค่ะเด้อ ขอตัวลาไปก่อนค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ